มื้อนี้ผมสิพามาเว้าเรื่องมือใหม่ควรซื้อหมูแบบใดมาเลี้ยงดีครับผม อันนี้คือเป็นแนวทาง โดยประมาณ 8 เดือน 8 เดือนหมู 8 เดือนหมูถึงจะเริ่มเป็นสัดนะครับ แต่ว่าท้องแรกลูกจะบ่สามารถ บ่ตรงๆ นี่แหละครับ คือลูกออกมาจะโตบ่ใหญ่ ความคุ้มนั่นอยู่ที่การตกลูกเขาออกมา ว่าเขาจะส่งลูกให้เฮาได้เท่าใด เพราะว่าเฮาบ่สามารถ ครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มนะครับผม ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาเว้าเรื่องมือใหม่ควรซื้อหมูแบบใดมาเลี้ยงดีครับผม อันนี้คือเป็นแนวทางนะครับ ต้องบอกสู่ฟังครับผม ครับ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ เดี๋ยวมาเข้าประเด็นกันเลยครับ มาเข้าประเด็นกันเลย ผมจะเริ่มจากหมูน้อยนะครับ หมูน้อย <coughs> ถ้าเป็นหมูน้อย เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งหมูน้อยก่อน เบิ่งไปพร้อมแล้วก็สิได้เห็นภาพพร้อมไปพร้อมนะครับ สิได้คิดพ้อ เดี๋ยว นี่เป็นหมูน้อย เดี๋ยวผมขอเปิดกรง เปิดตาข่ายจักหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นหมูน้อย ประมาณนี้นะ นอนเอเลียดอาลาดอยู่นี่ จะเป็นหมูน้อยแบบนี้ เนี่ย ถ้าเฮาใช้เวลาเลี้ยง เวลาเลี้ยงเนี่ย บ่แม่นนะ ขอเริ่มก่อนนะฮะ ว่าเป็นการ ถ้าเป็นหมูน้อยคือเว้าง่าย สำหรับเฮายังบ่เคยเลี้ยงเนาะ ซื้อหมูน้อยมาก็ถือว่าเป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ แล้วก็เฮาสิใช้ต้นทุนหน่อย <coughs> เฮาสิใช้ต้นทุนหน่อยในการซื้อ ต้นทุนหน่อย แล้วก็เฮามีซื้อแบบว่าซื้อ 3,000 4,000 จั่งซี้ แต่ว่าเฮาได้จำนวนหมูที่หลายใช่ไหมครับ แล้วเฮาสามารถเลือกสายพันธุ์ เลือกไอ้เพศ เลือกหยังได้ เลือกลายโตได้ใช่ไหมครับ เป็นหมูน้อยเนาะ แต่ว่าถ้าหมูน้อยเนี่ย จะใช้เวลาเลี้ยงโดน จะใช้เวลาเลี้ยงโดนกว่าหมูใหญ่นะครับ หมูน้อยเนี่ย ถ้าเป็นจั่งซี้ครับ หมูน้อยอายุ 2 เดือนจั่งซี้ เฮาเลี้ยงไปจนเขาได้อายุ 8 เดือนไหมครับ โดยประมาณ 8 เดือน 8 เดือนหมู 8 เดือนหมูถึงจะเริ่มเป็นสัดนะครับ แต่ว่าในการติดสัดของหมูเนี่ย ในการเป็นสัดของหมูเนี่ย หมูจะเริ่มเป็นสัดตั้งแต่ 30 มื้อแรก 5 เดือน 5 เดือน 6 เดือน แล้วก็ 8 เดือน แล้วก็ 12 เดือน 15 เดือนจั่งซี้ครับ หมูสิเป็นสัดในรอบนั้น แต่ว่าส่วนมากคนที่เริ่มที่เลือกให้หมูเป็นสัดผสมพันธุ์เนี่ย คือในช่วงอายุ 8 เดือนนะครับ ถ้าสิเป็นจะ เขาเรียกหยังก็ เป็นช่วงที่วัยที่เหมาะสำหรับการผสมพันธุ์ที่สุดแล้วครับ เป็นช่วงที่โตเต็มวัยแล้ว ในช่วง 8 เดือนนี้คือเหมาะ พอเฮาเลี้ยงไปถึง 8 เดือนนี่สิครับ เขาก็จะเริ่ม สมมุติเขาติดท้องแล้ว ติดท้องแล้วปุ๊บ พอนับไปอีก 114 มื้อนะครับ 114 ถึง 120 มื้อ อาจจะมีคลาดเคลื่อน ปกติถ้าติดสัดอีหลีแล้วก็เขาสิติดท้องอยู่ประมาณ 114 มื้อนี่แหละครับ 114 มื้อ ผมเคยนับแล้ว อาจจะเป๊ะๆ อาจจะมีคลาดเคลื่อน เพราะว่าบางเทื่อการผสมพันธุ์อาจจะมีคลาดเคลื่อนเนาะ <coughs> 114 มื้อ นับไปอีก 114 มื้อ เท่ากับเฮาใช้เวลาจักมื้อแล้วครับ จักเดือนแล้ว กันพี่น้องก็ลองนับเบิ่ง นับตั้งแต่อายุ 8 เดือนบวกไปอีก 114 มื้อนี่แหละครับ แล้วก็พอนับไปอีก 114 มื้อแล้ว เฮาขุน บ่แม่นเฮาขุนหรอกครับ เขาจะอยู่กับแม่เขา กินนมแม่เขาเนี่ย สิอยู่ประมาณ 30 มื้อถึง 45 50 มื้อ แล้วแต่การหย่านมของเฮานะครับ อันนี้คือกะบวกเข้าไปเพิ่มครับ สำหรับไผที่มีเวลาหลายกะทุนหน่อยกะเอาตัวนี้ก็ได้ครับผม อันนี้ผมจะบอกแค่ระยะเวลาในการเลี้ยงนะครับ ส่วนอาหารการกินค่อยว่ากันครับ อันนี้ผมจะบอกแค่ระยะเวลา ท้องไปอีก 114 มื้อ แล้วก็ให้นมลูกอีก 30 ถึง 45 มื้อ 50 มื้อจังซี้ครับ พอหลังจากนั้น ถ้าสมมุติพ่อค้าเปิดรับซื้อในไซส์ 3 โลครึ่งจังซี้ครับ ในไซส์ 3 โลครึ่ง ส่วนมากไซส์ 3 โลครึ่งนี่ผมสิเห็น ถ้าอยู่นำแม่เนี่ย ถ้าแม่ที่ให้นมลูกดีๆนะครับ ผมว่ามีแน่นอนครับ 3 โลครึ่งอยู่นำแม่ครับ มีแน่นอน ไซส์ 3 โลครึ่งนี่ เห็นนำแม่ได้แน่นอน สามารถขายได้เลยบ่ สามารถขายได้เลยครับ บ่จำเป็นจะต้องรอหย่านม นี่ก็คือถ้าเป็นภายใน 35 40 มื้อจังซี้ครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติน้ำหนักบ่ได้ล่ะ <laughs> เฮาต้องมาขุนอีก 2 เดือนถึง 3 เดือนนะครับ 2 ถึง 3 เดือน แล้วอยู่ที่ว่าอาหารเฮาสิถึงส่ำใด หมูเฮาสิมีการตอบสนองการอ้วนได้ส่ำใดจังซี้แหมครับ อ้วนได้ส่ำใด เพราะว่าถ้าอันนี้ก็บวกเข้าไปอีก 2 เดือนถึง 3 เดือนครับ อยู่ที่ว่าเฮาจะขาย เฮาต้องตั้งเป้าก่อนว่าเฮาสิขายไซส์ใด 7 โล 5 โล 6 โล 7 โล 10 โลจังซี้ครับ แต่ว่าถ้า 2 ถึง 3 เดือนนี่คือกรณีที่ 7 โลนะครับ แต่ว่าถ้า 3 เดือน ถ้า 3 โล 4 โล 5 โลเนี่ย ก็อาจจะบ่โดนขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าราคาก็จะต่ำลงมาสิครับ ส่วนมากราคาที่เหมาะสมกับน้ำหนักนี่ ผมว่าอยู่ที่ไซส์ 7 กิโลจะพอดีนะครับ จะพอดี จะพอดีในส่วนนั้น แล้วก็ถ้าเป็นหมูสาว หมูสาวท้องแรก เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพร้อมครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพร้อม ครับผม <coughs> ครับ ถ้าในกรณีแม่สาวท้องแรกนะครับ ถ้าในกรณีแม่สาวท้องแรก คือหนึ่งครับ ตอนนี้เขาท้องแล้วแหละ เขาท้องแล้วแหละ แต่ทีนี้การเลี้ยงลูกเนี่ย เราต้องมาคิดอีกเลยครับ ส่วนมากท้องแรก ท้องแรกถ้าเป็นแม่สาวท้องแรกที่เคยเจอนะครับ ที่เคยเจอบางตัวก็อาจจะเลี้ยงลูกยังบ่เป็นจังซี่ครับ อาจจะเลี้ยงลูกยังบ่เป็น เพราะว่าเขายังมือใหม่ เขาบ่รู้ว่าอิหยังจั่งใด บางตัวก็แค่บางตัวนะครับ บ่แม่นเฉพาะ บ่ทุกตัว บางตัวแค่นั้นครับ ใน 10 ตัวอาจจะพ้ออยู่ตัวหนึ่งถึงสองตัวแค่นั้นแหละครับ ถึงสิเป็นพ่อแม่คอกเดียวกันก็ซ่าง ก็คือนิสัยหมูแต่ละตัวจะบ่คือกันนะครับ หมูก็คือหมูเฮาก็มีชีวิต แต่ว่านิสัยเขาจะบ่คือกันแน่นอนครับ จะบ่คือกันแน่นอน แล้วก็การเลี้ยงลูกนะครับ บาดนี้สิ่งที่เราต้องเจอคือที่ผมเห็นนะครับ ถ้าเป็นคอกแรก ตัวแรก คอกแรกเนี่ยครับ ท้องแรก ลูกจะบ่สามารถ บ่ตรงๆ นี่แหละครับ คือลูกออกมาจะโตบ่ใหญ่ จะโตบ่ใหญ่ เพราะว่าการความสมบูรณ์แบบของเขาอะ ผมบอกได้เลยว่าก็ยังบ่ใหญ่ปานใด เพราะผมเจอมาแล้ว ผมก็เลยได้เว้าสู่พี่น้องฟัง ถ้าไผแย้งมาก็แย้งมาได้ครับ ผมรับฟังทุกคอมเมนต์ทุกหยังครับ แต่ว่าก็แย้งมาในทางที่สร้างสรรค์นะครับ แย้งมาในทางที่สร้างสรรค์ ถ้าในเชิงด้านลบ ขอผ่านนะครับ อันนี้คือบอกก่อน ถ้าเฮาที่เจอเนี่ยคือท้องแรก ถ้าโตเขาคลอดมาเนี่ยก็โตน้อย พอโตน้อยแล้วมันสิมาเมื่อยนำในการขุน ในการขุนนี่แหละครับ ในการขุนอาหารเฮานี่แหละ เพราะว่าขุนอาหารเนี่ย ถ้าหมูทั่วไปเนี่ย เขากินปุ๊บปั๊บ 2 เดือนถึง 3 เดือนก็อาจจะใหญ่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นท้องแรก เขาโตน้อยมาแล้วไหมครับ เขาโตน้อยมาแล้ว บัดนี้เฮาก็ต้องเพิ่มเวลา หรือว่าใส่อาหารเสริมซะส่วนหลายเนี่ยครับ เพื่อจะได้ให้เขาโตใหญ่ขึ้นจังซี่ครับ ก็นี่ก็คือเป็น ผมจะเว้ารวบรัดนะ ผมจะบ่ได้อ้อมหลาย ผมจะบ่ได้อ้อมหลาย ก็คือ ก็อาจจะบวกเพิ่มเวลาจาก 2 ถึง 3 เดือน อาจจะเป็น 4 เดือนก็ได้ครับ ในการขุนอาหาร หรือว่าเร็ว อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับอาหารที่เฮาให้ หรือว่าการบำรุงของเฮาที่เฮาให้เขาไปนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับ บ่แม่นสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นแม่มาน <coughs> แม่มานที่ตั้งท้องแล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ที่ได้เห็นภาพ ครับ นี่ก็เป็นในกรณีของแม่มานนะครับ ในกรณีของแม่มาน แม่มานที่ตัวนี้ ในกรณีนี้คือท้อง 2 เดือนถึง 3 เดือนได้แล้วล่ะครับ 2 ถึง 3 เดือนได้แล้ว ก็นี่ก็รอคลอดอย่างเดียว ในเรื่องระยะเวลา เฮาก็จะย่นระยะเวลาเข้ามาอีกครับ เฮาก็จะย่นระยะเวลาในการดูแล การเลี้ยงดู การผสมพันธุ์ เฮาก็จะจาก 8 เดือน จาก 9 เดือน 10 เดือน อาจจะเหลือ 2 เดือน นี่คือเป็นการย่นระยะเวลาเข้ามานะครับ ย่นระยะเวลาเข้ามา ก็จะเร่งรัดเวลาครับ บางคนอาจจะนับ 1 2 3 4 5 จั่งซี้ครับ ของเขาอาจจะ 1 1 2 5 6 จั่งซี้ครับ มันเป็นการลัดขั้นตอน ถามว่าดีบ่ ถามว่าดีบ่ ก็คือถือว่า ผมว่าเร็วนะครับ สำหรับคนที่ใจร้อนอยากได้เงิน ใจร้อน คนใจร้อนอยากเห็นเงินเร็วจั่งซี้ฮะ แต่ว่าคุ้มบ่ ผมว่าความคุ้มนั่นอยู่ที่การตกลูกเขาออกมา ว่าเขาจะส่งลูกให้เราได้เท่าใด เพราะว่าเราบ่สามารถกำหนดได้ดอกครับว่าลูกเขาต้องออก 5 โต 10 โต 15 โต อิหยังซี้ครับ บ่สามารถกำหนดได้ครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด ขอแค่เขาคลอดออกมาแล้ว ลูกเขาสมบูรณ์แบบก็ดีก็พอแล้วล่ะครับ บ่ต้อง อย่าเพิ่ง ถ้าเขาเพิ่งเลี้ยง อย่าฟ้าวไปกำหนดว่าเขาต้องได้หลายนะครับ ค่อยไปทีละสเต็ปครับ บางเทื่อเฮามือใหม่เฮายังบ่รู้วิธีการรักษา บางเทื่อเขาคลอดมาอาจจะบ่ให้นมลูก บ่ให้หยังซี้ครับ ต้องค่อยๆ ไปทีละสเต็ปนะครับ บ่ต้องใจร้อนครับ นี่เรื่องระยะเวลานี่เฮาย่นระยะเวลาแหละครับ บาดนี้ถ้าเป็นแม่พันธุ์จั่งซี้ครับ ถ้าเป็นแม่พันธุ์จั่งซี้เนาะ สิ่งที่เฮาควรจะมีคือหยัง ถ้าเขาหย่านมออกไปแล้ว เขาควรมีตัวผู้อยู่ในคอกครับ เขามีควรตัว คือถ้าเป็นมือใหม่ที่ยังบ่รู้ว่าจะเลี้ยงแบบใด จะเลี้ยงจักโตก่อนซี้ครับ ผมแนะนำในกรณีถ้าเป็นมือใหม่ๆ เลยนะครับ ควรจะมีสักสามโต ตัวแม่สามโต ตัวผู้ตัวหนึ่งครับ คุมฝูงไว้ เพราะว่าถ้าเขาติดสัดไปแล้ว เขาจะบ่ได้ไปเร่งหา บ่ได้ไปดิ้นรนหาตัวผู้มาผสมนะครับ บ่ต้องไปดิ้นรนหาตัวผู้มาผสม ก็คือสามารถผสมได้เลย สามารถผสมได้เลย แล้วก็เป็นการตรวจสัด เป็นการเช็ครอบสัดพร้อมนะครับ บ่แม่นว่ามีตัวผู้แล้วเฮาสิเปลืองอาหารเปลืองหยังขนาดนั้นครับ ผมว่าบ่ได้เปลืองขนาดนั้นหรอกครับ ในการเลี้ยงตัวผู้เนาะ คืออันนี้ควรมีตัวผู้สำรองไว้ครับ แล้วเฮาใช้เวลาเลี้ยงสัตว์ลงก็อีกแล้วครับ แล้วถ้าเป็นแม่ที่เขาท้องสองท้องสามขึ้นไปครับ ลูกเขาในการเจริญเติบโตที่คลอดมา ก็จะใหญ่ไปพร้อม หรือว่าถ้าเขาเอาพ่อพันธุ์ที่เป็นดูร็อก หรือว่าสายพันธุ์ที่ส่งลูกตัวใหญ่ๆ นะครับ เขามาผสม ก็จะเฮ็ดให้ลูกเขามีโตใหญ่ โตใหญ่ขึ้นครับ แต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นท้องที่สอง ท้องที่สามไป ในการส่งลูกเนี่ย ผมมั่นใจได้เลยว่าลูกเขาออกมาโตใหญ่แน่นอนครับ ออกมาโตใหญ่แน่นอน สุดท้ายนี่ครับ ซุมื้อนี้ถ้าผู้ใดอยู่ในกลุ่มหมูป่าซะส่วนหลายนะครับ ก็จะเห็นขายยกคอกครับ ขายยกคอก อันนี้คือสิเป็นการแนะนำเนาะครับ ขายยกคอก ผมแนะนำพี่น้องถ้าเป็นมือใหม่หรือว่าหยัง ไปซื้อยกคอกมาก็ได้ครับ ไปซื้อยกคอกมาก็ได้ เพราะว่าหยัง ในการซื้อยกคอกเนี่ย คนที่อยากเซาเลี้ยงแล้วเนี่ยครับ เพิ่นสิเป็นมีเหตุผลอิหยังหลายๆ ต่างๆ ผมก็บ่แน่ใจนะครับ แต่คือว่าเฮาจะได้หมูราคาที่ต่ำลงกว่าราคาปกติหลายครับ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายกันเองจั่งซี้ครับ ราคาก็จะบวกเพิ่มมานิดนึงครับ แต่ว่าถ้าเป็นหมูที่ยกคอก ซื้อยกคอก เฮาสิได้ครบมาเลยเด้ครับ ได้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกจั่งซี้ครับ คือบางเทื่อซื้อมาก็เป็น ถ้าตัวใดเฮาบ่พอใจเฮาก็ซื้อมา เฮาก็ขายต่ออีกก็ได้จั่งซี้ครับ คือว่าถ้าเดี๋ยวมันก็เป็นการลัดขั้นตอนนะครับ เป็นการลัดขั้นตอน แล้วก็ต้นทุนก็สิต่ำลงพร้อม ต้นทุนก็สิต่ำลงพร้อม ในตัวนี้แหละครับ ผมว่าเหมาะที่สุดซุมื้อนี้ครับ ตลาดมันหลากหลาย แล้วก็ในการซื้อก็หลากหลาย ในการขายก็หลากหลายครับ บ่ได้ผูกขาดกับพ่อค้า บ่ได้ผูกขาดกับฟาร์ม บ่ได้ผูกขาดกับผู้ใดทั้งสิ้น อยู่ที่เฮาสิขายแบบใดนะครับ ในเรื่องการขาย ถ้าในเรื่องการขายเฮายังบ่เข้าใจ ก็กลับไปเบิ่งคลิปผมในการขายก็ได้ครับ หรือว่าอยากปรึกษาก็โทรมาหาผมก็ได้ครับ ผมบ่กัก บ่ปิดกั้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีเบอร์พ่อค้า พ่อค้าที่รับซื้อเนาะ ผมสิให้ทิ้งเบอร์ไว้ให้ในนี้ครับ อันนี้เป็นเบอร์พ่อค้าที่ผมเคยซื้อขายนำแหละครับ เป็นพี่ต้นเนาะ เดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรฝากท้ายคลิปตัวนี้ไว้ครับ เป็นเบอร์โทร 096 110 1114 ครับ เบอร์พี่ต้น จังหวัดที่เขาไปซื้อนะครับ จังหวัดสกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์ โคราช บุรีรัมย์ครับ ก็จะแล่นเส้นประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นต่างจังหวัดอื่นที่เพิ่นบ่ได้แล่น ก็ลองโทรเช็คเบิ่งก็ได้ครับ บ่เสียหาย ลองโทรเช็คเบิ่งบ่เสียหาย ก็ลองโทรไปปรึกษาเพิ่นเบิ่งก็ได้ ลองโทรไปถามเพิ่นว่าก่อนสิขายนะครับ โทรถามเรทราคาที่เพิ่นซื้อก่อน พอได้เรทราคาแล้วถามราคานะครับ เพราะว่าบางเทื่อเรทราคาได้ เรทได้ แต่ว่าราคาบ่ได้กันก็ต้องปล่อยผ่านก่อนนะครับ บ่แม่นว่าน้ำหนักได้สิขาย ขาย ต้องเบิ่งราคาที่เฮาขายพร้อมว่ามันคุ้มบ่จั่งซี้แหมครับ เบิ่งราคาที่เฮาขายพร้อม คุ้มกับเงินที่เฮาลงทุนไปบ่ ถ้ายังบ่คุ้ม ก็พี่น้องก็ลองขายเองเบิ่งก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเฮายังคิด เฮาคิดว่าคุ้ม เพราะว่าเฮาขายได้จำนวนหลายตัว ก็จะดีในส่วนนั้นครับผม เหนือสิ่งอื่นใดครับผม สำหรับมื้อนี้หมูป่าท่งนาฟาร์มบ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ